นั่งลงกว่าขึ้นมา
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ
เอาอะไร
ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ของ
ได้ได้ได้
หนุ่มสวนยางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งห้าสอง แปดห้าแปด
เด็กตรงนี้
ครับเด็กล่างก็ออกสองแปดนะครับเนาะ
ลุกแล้ว
ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมากะ
ไม่รู้อยากเก็บ
หลุดนะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งนะครับ
อยากเก็บเขา ไปยาย
ครับ
ไม่อ่ะ
ศุกร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง
ทำ
ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับศูนย์เน้นที่แปดพี่น้อง
ทำมัม ยายสิกินบอก
แปดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
เออยายสิถือไป
แต่ว่าจับคู่แปดเจ็ด แปดเก้าแปดศูนย์
ยายยังถือ
ครับออกห้าแปด
เอาไปเขียนเลย
สองแปด
ยายสีน้ำบนมือนี่จะกินลืมบอก
ครับสายวิ่งสายหลุดก็จะโศกมันกันทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเตรียมผ้ามาตามต่ออีก
อย่าง
ครับกับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ
ทำไม ยายยังคนที่ปิดเนี่ย อีบินบอก มันปิดบ่อีบิน
วันจันทร์
ปิดอ่ะ ฮะ
ยี่สิบห้า
ยายมันบ้า อันนึงเอาลงอันที่สองก็ต้องเอาลงบ่
สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง
ยายเอาออกอะไรอยู่เด็ก ไอ้เนี่ย อันนี้เหมือน เอ่อ ใส่สวยเนี่ย ยายมึงจับคนยากเลย โอ้จับยากจับยากเนี่ย ได้ปะ ก็คือจับได้บ่มีได้ ยายมันยายบินมันยานฝน ทุกอย่าง ยายเราเรื่องยายของอีบินอยู่บ่ ยายเราเรื่องที่ยายหัวไหนบ่
ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางครับ
บ่ ยาย ของยายที่ไปเก็บหน่อไม้อะไรก็คือฮะ บิน ตอนเยว ก็มีว่ะ แต่เหมือนถือถือขีดฝุ่นเลยยาย เหนียวเด้อบอกเลย อืม เห็นบ่เป็นหยัง ยายเคยเห็นแล้ว ยายเห็นพายุทอร์นาโดมาตอนเห็นเลย
ครับบนล่างวิ่งรูด
อย่าอย่าตอนเห็น ยายยาย
เก้ากับหนึ่งนะครับ
ใส่ที่ร้านเลยยาย ร้านเปิดบ้าน เนี่ย อันนี้
เก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้านะครับ
อิดเขย่า เขย่า เปิด เดี๋ยว เดียวแบบ
ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับส่วนจับคู่นะครับ
ได้เบาๆได้
เก้าสาม
ใหญ่เบิ่งที่บ่ บ่เชื่อนะตอนว่า
เก้าสี่
ยายตอนเออเข้าไปสองแอร์อยู่เนาะเออหมาเหมือนของเฮาเลยเนาะ
เก้าห้า
ยาย
ครับ
เห็นไหม
สามหนึ่ง
ไม่ได้กอดตอนก่อน ไม่เคย ได้บ่เบิ่งแล้วบ่
สี่หนึ่ง
ฮะ
ห้าหนึ่งนะครับ หกชุดหกหางคือเก่านะครับ ครับ เอาสัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เก้าสาม เก้าสี่ ครับเน้นสองหาง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ไป ไปสอง
ครับเดี๋ยว เอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า มีนาคมก็คือมื้อนี้นะครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ
จ้า
บนล่างวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้านะครับ
ผมกี่จ้า
ครับจับคู่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้พอหนุ่มสวนยางครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญได้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนา พ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้อ ครับเต็มที่ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอฝากช่องในเด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อแต้ม คนเดิม Channel เนาะครับเนาะขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มี อายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับเอาพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม